สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกับหัวข้อคำทำนายนะคะ ความรู้สึกคุณและเขาที่มีต่อกันในเวลานี้นะคะ เป็นเช่นไรบ้าง คุณรู้สึกเช่นไรต่อเขาในตอนนี้ และเขารู้สึกเช่นไรกับคุณในตอนนี้นะคะ โดยไพ่กองนี้คือตัวคุณ ไพ่กองนี้คือตัวเขานะคะ เราจะมาสับไพ่กันก่อนนะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจอะไรบางอย่างในตัวเขา หรือคุณกำลังผิดหวังเสียใจว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขาทำไมยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณสักทีนะคะทำไมความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วเราอยู่ในสถานะใดกันแน่ เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมามาหายหาย นะคะ เลยทำให้คุณค่อนข้างจะคิดมาก ค่อนข้างจะสับสน นะคะ ส่วนตัวเขาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ใช่แหละนะคะ ว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถามว่าคุณมีผลต่อความรู้สึกเขาอยู่ไหม คุณมีผลต่อความรู้สึกเขานะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วความรู้สึกคุณ แล้วความรู้สึกเขานะคะ เขามีความสับสน มีความลังเลอะไรบางอย่างในใจเขาอยู่ นะคะ เรียกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะติดอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขายังอาจจะไม่สามารถให้ความชัดเจนอะไรกับคุณได้ นะคะ เขาอยากที่จะทำอะไรให้มันชัดเจน อยากที่จะทำอะไรให้คุณเนี่ยมั่นใจอะไรแต่เหมือนเขากำลังติดติดอะไรบางอย่างอยู่ ติดสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่ หรือติดพันธะอะไรบางอย่างอยู่ ที่ทำให้เขาไม่สามารถทำใจทำทำตามใจต้องการได้นะคะ ส่วนตัวคุณ คุณก็ได้แต่รอนะคะ รอว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์นี้เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณสักที บางครั้งคุณก็เริ่มรู้สึกท้อนะ รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ ความรู้สึกคุณและความรู้สึกเขา ได้ไพ่ The World เขาเน่ะเป็นโลกทั้งใบของคุณ นะคะเขาคือความรักที่คุณรักมาก ส่วนตัวเขาในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เขาก็อาจจะมีมากกว่าหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ จึงทำให้เขายังไม่สามารถ ที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้แต่ถามว่าเขามีใจให้คุณไหมบอกเลยว่าเขามีใจให้กับคุณนะ ส่วนความรู้สึกคุณ และความรู้สึกเขา นะคะคนคนนี้ก็เป็นคนที่บางครั้งอาจจะเป็นคนที่ปากแข็ง เป็นคนที่เหตุผลเยอะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเอาความคิดของตัวเองเอาเหตุผลของตัวเองเป็นที่ตั้ง นะคะเรียกว่าเวลามีประเด็นมีปัญหามีอะไรไม่เข้าใจกันเนี่ยเหมือนเราต้องหยุดฟังเขา นะคะเหตุผลเขาจะอยู่อยู่เหนือเหตุผลเราส่วนของคุณได้ไพ่ห้าไม้นะคะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในใจคุณบางครั้งคุณก็จะไม่ค่อยยอมรับในเหตุผลของเขานะแต่เหมือนกับว่ามันทำอะไรไม่ได้อะมันต้องทำใจอะนะคะต้องทำใจยอมรับอะทั้งๆที่ใจมันไม่ได้ยอมรับนะ ความรู้สึกคุณและความรู้สึกเขา ได้ไพ่เดวิล มันมีในเรื่องของความผูกพันที่คุณไม่สามารถจะตัดเขาได้ ไพ่หกไม้ส่วนตัวเขานะคะเขาต้องการการยอมรับจากคุณเขาต้องการให้คุณ เขาเรียกว่ายอมรับทุกสิ่งในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ นะคะ ไพ่หกไม้ ตัวเขาเองเขาอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตเขามากกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานของเขาจะต้องมาอันดับหนึ่งนอกเหนือจากความสัมพันธ์ในเรื่องความรักเป็นเรื่องรอง ส่วนความรู้สึกคุณ หนึ่งไม้ความรู้สึกเขาสองไม้นะคะมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีทางเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ พูดง่ายๆว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้มีเราคนเดียวอย่างที่บอกไปนะคะเขาอาจจะมีคนคุยสองคน นะ ส่วนตัวคุณคุณมีเขาแค่หนึ่งเดียวคุณมีเขาแค่คนเดียวแล้วคุณก็มั่นคงกับเขาแค่คนเดียวส่วนตัวเขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะตัดใครคนใดคนหนึ่งออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ ความรู้สึกคุณและเขา ไพ่หนึ่งไม้ ไพ่แปดดาบ คุณมีความสับสน คุณมีความกังวลใจ อยากจะตัดก็ตัดไม่ได้ คุณไม่รู้ว่าอนาคตความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นไปในทิศทางใด แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ยอมจำนนกับปัญหากับสถานการณ์ที่เจออยู่ในเวลานี้ส่วนตัวเขาไพ่หนึ่งไม้นะคะเวลาที่คุณไม่สบายใจเวลาที่คุณมีมีเริ่มมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นกับพวกกับตัวเขากับความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็พยายามที่จะใช้คำพูดใช้เหตุผลนะคะทำให้คุณนิ่งลงทำให้คุณสบายใจ คราวนี้ความรู้สึกคุณและความรู้สึกเขา บางครั้งนะคะเขาอาจจะให้เวลากับงานค่อนข้างเยอะมากเรียกว่าพูดง่ายๆคนคนนี้เป็นคนบ้างาน นะคะเวลาเขาทำงานเนี่ยก็ทุ่มเทหนักมากส่วนตัวคุณเวลาที่เขาห่างหายไปเนี่ยคุณค่อนข้างคิดมาก นะคุณค่อนข้างคิดมากคุณค่อนข้างจะคิดเยอะเลยทีเดียวแบกความทุกข์ใจเอาไว้ค่อนข้างเยอะ นะคะแล้วอีกประเด็นหนึ่งคือบางคนเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นรักทางไกลด้วย ความรู้สึกคุณและความรู้สึกเขา ได้ไพ่เก้าถ้วย บางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึกรู้สึกว่าเขามีใครมีคนคุยเยอะไหมนะคะหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยเราอยู่ในสถานะตัวเลือกของเขาไหมแล้วสุดท้ายเขาจะเลือกเราไหมส่วนตัวเขาได้ไพ่เจ็ดไม้นะเขายังมีอะไรที่ต้องคิดต้องทำอีกเยอะแยะมากมายนะบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรักเลยด้วยซ้ำไปหรือบางเวลาเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณเลยด้วยนะ ตัวคุณและตัวเขาในเรื่องของความรู้สึก ได้ไพ่หกถ้วย ไม่ว่ายังไงคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาด คุณยังรักเขามาก คุณยังมีความรู้สึกที่ผูกพันกับเขา บางคนคุณอาจจะเป็นรักทางไกลหรือบางคนความสัมพันธ์อาจจะเคยจบกันไปแล้วแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ไพ่ไฮโรแฟนตัวเขานะคะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่บางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะ เป็นคนที่บางครั้งอาจจะนิ่งเงียบอาจจะเก็บตัวด้วย เป็นคนที่คาดเดาความรู้สึกเขายากเดาความคิดเขายาก ไพ่สิบเหรียญเขาไพ่เจ็ดเหรียญ นะคะคุณไพ่สิบเหรียญเขาไพ่เจ็ดเหรียญนะคะคุณเต็มที่กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณเต็มร้อยคุณเกินร้อยกับความรู้สึกกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณพร้อมมากกับความรักครั้งนี้ ส่วนตัวเขาได้ไพ่เจ็ดเหรียญ นะคะดูเหมือนว่าเขายังต้องการทำอะไรของเขาอีกเยอะแยะเขายังมีความรู้สึกว่าชีวิตเขาหนักมันยังมีอะไรที่เขาต้องทำอีกเยอะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้มองไปไกลเหมือนคุณนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้มองในเรื่องของการลงตัวในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมแต่ตัวคุณนะคุณพร้อมมาก ความรู้สึกคุณและความรู้สึกเขา นะคะ ไพ่สามถ้วย เขาเป็นความสุขของคุณนะ ทุกครั้งที่คุณได้พูดได้คุยได้เจอเขาคุณมีความสุขมากส่วนไพ่เด็กดาบ นะคะบางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่ เอาแต่ใจตัวเองบ้างหรือบางครั้งคำพูดการกระทำเขาอาจจะทำร้ายความรู้สึกคุณบ้างนะคะด้วยความที่เขาไม่ใช่คนหวานเขาเป็นคนที่พูดอะไรพูดตรงๆนะ ความรู้สึกคุณและความรู้สึกเขา ได้ไพ่ควีนไม้ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา คุณอยากที่จะมีเขาอยู่เคียงข้างคุณไปตลอด คุณรักเขาด้วยใจ คุณรักเขาแล้วก็คุณมีความปรารถนาดีต่อเขาอยู่เสมอ เขาได้ไพ่เก้าถ้วย คุณคือความสุขของเขานะ เพียงแต่ว่าบางครั้งอย่างที่บอกนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ เขาอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณในบางครั้งบางเวลา ไพ่สองดาบ ไพ่ The World รักทางไกล รักออนไลน์ ความสัมพันธ์ที่บางครั้งคุณก็อาจจะไม่ค่อยมั่นใจ นะคะ มีความคิดมากอยู่ มีความลังเล มีความสับสนอยู่ในความอยู่ในตัวคุณ คุณอาจจะคิดว่า เรื่องราวเกี่ยวกับเขาเนี่ย คุณยังรู้ไม่หมดเลย หรือตัวเขาเองเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขาให้คุณได้รู้มากนัก รักเขาก็รัก ความกังวลความสงสัยก็มี อยากจะรู้อะไรที่มันเกี่ยวกับเขาให้มากขึ้นกว่านี้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ ไพ่ The World ในตัวเขา นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความส่วนตัวสูงมาก แล้วเรื่องส่วนตัวของเขาที่คุณอยากรู้ เขาไม่คิดที่จะเล่าให้คุณฟัง ไม่คิดที่จะบอกให้คุณรู้ นะคะ เพราะเขาคิดว่าเรื่องส่วนตัวบางอย่างของเขา เขาอยากที่จะเก็บเอาไว้กับตัวเอง ความรู้สึกคุณ ความรู้สึกเขา ไพ่ควีนถ้วย ไพ่ไฮโรแฟนต์ นะคะ คุณคาดหวังในเรื่องของการ คุณอาจจะคาดหวังในเรื่องของการแต่งงาน นะคะ การลงตัวในเรื่องความสัมพันธ์ ส่วนตัวเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ไพ่สองใบนี้จริงๆความรู้สึกไม่ได้ต่างกันนะ เขาก็อยากมีคุณอยู่ในอนาคตของเขานะ เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมมาก เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด เราจะมาหยิบไพ่สรุปนะคะ ระหว่างคุณและเขา สรุปแล้วจะจบยังไงนะคะ ได้ไพ่ Justice ความชัดเจนที่คุณต้องการ นะคะ คุณต้องการความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ คุณต้องการรู้ว่าเขาหนักคบคุณในสถานะใด แล้วความสัมพันธ์นี้สุดท้ายแล้วจะจบลงด้วยความสมหวังของคุณหรือไม่ เขาจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือไม่ บอกเลยว่าไม่ เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจแน่นอน ไพ่หนึ่งเหรียญ นะคะ เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เขาจะพยายามทำความสัมพันธ์เนี้ยให้จบลงด้วยดี นะคะ จบลงแบบว่า happy ending ทั้งสองฝ่าย คุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขา คุณคือความรักที่มีค่าสำหรับเขา ถึงแม้ระหว่างทางความสัมพันธ์ อาจจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันบ้าง มีการขัดแย้งกันบ้าง แต่สุดท้ายปลายทางของความสัมพันธ์เนี้ยบอกเลยว่าเขาจะทำให้คุณมีความสุข และเขาจะทำให้คุณได้สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ ในใจเขาค่อนข้างมั่นคงและ ชัดเจนกับคุณมากๆค่ะ